หลังจากจบการแข่งขันที่เนเธอร์แลนด์ ฮอนด้าก็ยังจมอยู่ท้ายแถว แม้ว่าพวกเขาจะได้สิทธิพิเศษจากดอร์น่าก็ตาม แต่จากการ test 2-3 ครั้งที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่สามารถสร้างผลงานที่ดีขึ้นได้ ซึ่งสอดคล้องกับ Johann Zarco นักขับมากประสบการณ์ชาวฝรั่งเศส ก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า ตอนที่ผมเซ็นสัญญากับ LCR Honda ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ที่เราจะจบ Top 10 ในแต่ละสนาม แต่ผมก็คิดผิด ซึ่งตอนนี้เราแข่งขันโดยไม่มีเป้าหมาย และมีเพียงความตั้งใจที่จะทดสอบเท่านั้น บางทีระหว่างนี้ไปจนถึงสิ้นปี เราอาจติด Top 10 ได้ตามเป้าหมายที่ผมวางไว้ แน่นอนว่าการได้ขึ้นโพเดียมนั้น มันอาจฟังดูแล้วเกินจริง และหากในปีนี้เราสามารถต่อสู้เพื่อชัยชนะ มันคงเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากๆ ซึ่งหากนำไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งที่ได้สัมปทานอย่างยามาฮ่าผมคิดว่าพวกเรายังตามหลังอยู่ และถ้าหากนำไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งค่ายอื่นๆ มันยิ่งจะชัดเจนว่าเราอยู่ในระดับไหนกับพวกเขา ซึ่งเราไม่สามารถยอมรับกับสถานการณ์เช่นนี้ได้ ดังนั้นเราจึงต้องทำงานหนักกันต่อไป ซึ่งผมหวังว่าเราจะกลับมาได้ในที่สุด สำหรับผลงานสนามล่าสุดที่เอเซน ซาโก้จบอันดับที่ 13 ซึ่งเป็นอันดับที่ดีที่สุดในบรรดานักขับทั้ง 4 คนของ Honda แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีเรื่องให้แฟนๆของค่ายปีกนก ได้ดีใจอยู่บ้าง กับการเซ็นสัญญาดึงตัวอเล็กซ์ เอสปากาโลมาเป็น test rider ในปี 2025 ก็หวังว่าจากประสบการณ์ของเอสปากาโลจะช่วยให้ Honda มีผลงานที่ดีขึ้นได้ และทั้งหมดก็คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ